เสียงรถใหม่
เขาจริงๆนะนะวนหาตัวนั้นนะ
อืม ไอ้ตัวนั้นหนีไปไหนไม่รู้สู้ไม่ได้ตัวใหญ่นะสู้ไม่ได้ตัวนี้มันเก่งกว่า แข็ง
ตัวนู้นใหญ่กว่าตัวนี้เหรอ
โอ้ใหญ่กว่าเยอะ สูงกว่ากันเป็นศอก แต่สู้ไม่ได้บวมหมดเลยมันชนไหม ขาบวมหมดขาหน้าขาหลังบวมหมด
แล้วตัวไหนที่มีแขนงแทงต้นยาง
นี่แหละตัวนี้แหละ
เหรอ
เพราะมีอยู่ตัวเดียวที่โค่นตลอดเนี่ย อีกตัวหนึ่งไม่โค่นนะมีแต่ตัว
เขาวนละแวกเขตเลยนะ
อืม
ดูว่า ไปทางไหนทางไหน
เมื่อกี้ขับรถตามเข้าไปมันวิ่งสวนเข้ามา
อืม จะวนมาทางนี้
อืม เนี่ยเดี๋ยวก็น่าจะเดินตามทางไปนู่นละ ไปหาจุดที่มันเคยสู้กันไว้
เสียงมอไซค์นะ
แล้วลุงนั้นแกวิ่งไปไหนล่ะ ที่
ไม่รู้เหมือนกัน
วัวแกอยู่ตรงเนี้ย แกไล่วัวขึ้นไปสวนกับช้างพอดี
ไม่รู้สเล้งจอดอยู่นั้นไหม
เออ
ดูที่เขาเดิน เงียบกิ๊บ
อืม
ไม่เงียบ ตะพล
รถใคร
ตะพล ตะพล
จะวิ่งไปดักหน้าช้างไง
มานี่ ไม่เห็น ยังไม่เห็นหรอกมั้ง เดี๋ยวไปดักหน้ามันเลย
เอาแกขับเลยไปเลย
มาทางนี้ วนกลับ
วันนี้น่าจะวนอยู่นี่ทั้งวันแหละ
วนหากินนะ
อืม ต้องเราทำงานอยู่ใกล้ๆเขตมีช้างต้องระวังดีๆสังเกตดีๆพลาดมาแล้วเสร็จมันเลย
อืม นี่ เงียบเอะไม่เอะใจว่ามันอยู่แถวนี้ไง
คิดว่ามันไปแปลงห้าแล้วนะเนี่ย
เออผมก็ว่าเอ้าเงียบ
เพราะตามรอยไปจนถึงจะถึงแปลงห้าอยู่แล้วมันวนกลับมาตรงศาลเจ้า ช้างเดินกลับไปแล้ว ช้างเดินกลับไปหาแล้วนะ